ครับผมก็สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็มาพบกับผมนะครับช่องพระลึกลับราคาถูกนะครับผม วันนี้นะครับผมนะครับมาใน อี พี ที่สิบสองนะครับผมรายการละห้าร้อยบาทนะครับทุกรายการนะครับพี่จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับแต่ถ้าสะดวกโอนนะครับผมสามารถโอนกันเข้ามาก่อนได้เลยนะครับ สำหรับช่องทางการติดต่อนะผมนี่เลยครับเอาโทรศัพท์นะผมมาสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับหรือจะแอดไลน์นะผมผ่าน ไอ ดี นะผ่านเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หกนะครับ เบอร์โทรเร่งด่วนนะผมก็เป็นเบอร์เดียวกันนะครับผมศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หกเช่นเดียวกันนะครับ ครับถ้าพร้อมแล้วนะครับแล้วก็ไปชมกันที่รายการที่หนึ่งก่อนเลยนะครับผม รายการที่หนึ่งนะผมจะเป็นพระคูณสมอนะผมปางห้อยพระบาทนะพี่ นี่นะผมเป็นพระคูณสมอนะปางห้อยพระบาทนะครับรายการที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับผม เก่าๆสวยๆนะครับผมเนื้อแห้งเลยนะครับสนิทเลยนะผม นี่นะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่สองนะพี่ รายการที่สองนะผมจะเป็นเหรียญนะครับเหรียญหลวงปู่ขาวนะครับพี่ นี่นะผมรายการที่สองนะเป็นเหรียญหลวงปู่ขาวนะครับ นี่ครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะผมเหรียญหลวงปู่ขาวนะผมรายการที่สองนะผมรายการละห้าร้อยบาทนะพี่จัดส่งให้ฟรีนะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่สามเลยนะผมรายการที่สามนะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะผมหลวงพ่อห้องนะครับ ขออภัยนะพี่ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะผมหลวงพ่อเงินนะครับ นี่นะผมวัดบางคลานนะพี่ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะผมหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานนะผมรายการที่สามนะครับรายการนี้นะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่สี่นะครับ รายการที่สี่นะผมเป็นพระปิดตานะผมวัดสะพานสูงนะครับ นี่นะผมพระปิดตาวัดสะพานสูงนะผมรายการที่สี่นะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่ห้ากันเลยนะครับผม รายการที่ห้านะผมจะเป็นปกใบมะขามนะครับ หลวงปู่ใจนะครับผม นี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม เป็นปกใบมะขามหลวงปู่ใจนะครับผมรายการที่ห้านะครับรายการนี้นะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นรายการที่หกเลยนะครับ รายการที่หกนะผมจะเป็นเหรียญนะผมหลวงพ่อพิงค์นะครับ นี่นะผมเป็นเหรียญหลวงพ่อพิงค์นะผมรายการที่หกนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะผมหูเชื่อมห่วงเชื่อมนะพี่รายการนี้นะครับผม ต่อไปนะผมเป็นรายการที่เจ็ดนะผม รายการที่เจ็ดนะจะเป็นพระสมเด็จนะพี่นี่นะครับ เป็นพระสมเด็จนะผมรายการที่เจ็ดนะครับ นี่นะครับผม เก่าๆนะผมสวยๆนะครับรายการนี้นะครับผม ต่อไปนะผมเป็นรายการที่แปดกันเลยนะครับ รายการที่แปดนะผมก็จะเป็นเหรียญนะผมหลวงปู่เอี่ยมนะวัดสะพานสูงนะพี่ เหลี่ยมกรอบพลาสติกนะผมกันน้ำมาแบบนี้นะผมถ้ามีตลับนะผมสามารถใส่ตลับได้เลยนะครับ นี่นะครับผม ต่อไปนะผมเป็นรายการที่เก้านะครับ รายการที่เก้านะผมก็จะเป็นพระนางพญานะผม นี่นะพระนางพญานะครับรายการที่เก้านะผม ต่อไปนะผมเป็นรายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบนะผมจะเป็นพระสมเด็จนะผมวัดปากน้ำนะพี่ นี่นะผมเป็นพระสมเด็จวัดปากน้ำนะผมรายการที่สิบนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม ต่อไปนะผมรายการที่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่สิบเอ็ดนะผมก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับ นี่นะผม เป็นพระสมเด็จนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ นี่นะผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะผมเก่าๆสวยๆนะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสองนะผมก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพุ่มนะผมเป็นหูเชื่อมห่วงเชื่อมนะครับ นี่นะผม นี่นะผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเหรียญหลวงพ่อพุ่มนะครับหูเชื่อมห่วงเชื่อมนะครับรายการที่สิบสองนะครับ ต่อไปนะผมรายการที่สิบสามนะครับ รายการที่สิบสามนะผมจะเป็นพระนางพญานะผม เก่าๆสวยๆนะผมรายการละห้าร้อยบาทนะครับทุกรายการเลยนะผมจัดส่งให้ฟรีนะพี่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะผมแต่ถ้าสะดวกโอนนะผมก็สามารถโอนกันเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อไปนะผมรายการที่สิบสี่นะผมรายการที่สิบสี่นะผมก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะผมเลี่ยมกรอบพลาสติกเรนูนนะครับผมมาแบบนี้นะครับ นี่นะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะผมรายการนี้นะผมรายการที่สิบสี่นะครับ ถ้าชอบถ้าสนใจนะผมก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะผมที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก นะครับ หรือแชทไลน์ ไอ ดี นะผมเข้ามาขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะผมถ้าหากว่าภาพเบลอหรือภาพไม่ชัดนะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่สิบห้าเลยนะครับผม รายการที่สิบห้านะครับผมก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับผม มีรอยจานมาด้วยนะครับเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับนี่นะครับ นี่ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม นี่นะครับผม ต่อไปนะครับผมเป็นรายการที่สิบหกเลยนะครับ รายการที่สิบหกนะครับผมก็จะเป็นนะครับสิบทัศนะครับผมหลวงพ่อเงินนะพี่ เลี่ยมกรอบพลาสติกเรนูนมาแบบนี้นะผมสวยๆเลยนะครับ เป็นสิบทัศหลวงพ่อเงินนะผมรายการนี้นะผมรายการที่สิบหกนะครับผม นี่นะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่สิบเจ็ดนะครับผมจะเป็นพระสมเด็จนะครับผมนี่นะครับ รายการละห้าร้อยบาทนะผมทุกรายการเลยนะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม แต่ถ้าสะดวกโอนนะครับก็สามารถโอนกันเข้ามาก่อนได้เลยนะครับ ต่อไปนะผมรายการที่สิบแปดนะพี่รายการที่สิบแปดนะผมจะเป็นเตารีดนะผม เตารีดหลวงปู่ทวดนะครับปั๊มซ้ำนะพี่นี่นะครับผม เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับปั๊มซ้ำนะผมรายการที่สิบแปดนะครับ นี่นะครับผม ต่อไปนะผมรายการที่สิบเก้านะครับ รายการที่สิบเก้านะผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะผมวัดสัตหีบนะครับผม เป็นหูเชื่อมห่วงเชื่อมนะผมเหรียญนะผมอาจมี รอยสึกนะผมเกิดจากการใช้งานนะผม เป็นเหรียญหลวงปู่อีนะครับผมเหรียญหลวงพ่ออีนะครับรายการนี้นะครับรายการที่สิบเก้านะพี่ นี่นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม ต่อไปนะผมเป็นรายการที่ยี่สิบนะครับ รายการที่ยี่สิบนะผมก็จะเป็นพระผงสุพรรณนะพี่ ลงรักนะผมแปะทองมาแบบนี้นะผม นี่นะครับเป็นนะครับพระผงสุพรรณนะผมลงรักมานะผมสวยๆนะครับรายการนี้นะครับ รายการที่ยี่สิบนะครับผม ลงรักแปะทองมาสวยมากนะผมหนาเลยนะครับผมรายการนี้นะครับรายการที่ยี่สิบนะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะผมจะเป็นเตารีดนะผมหลวงปู่ทวดนะครับหลังหนังสือนะพี่ นี่นะผมเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดหลังหนังสือนะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะผมเก่าๆสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไปนะผมรายการที่ยี่สิบสองนะผมรายการที่ยี่สิบสองนะผมจะเป็นเต่านะครับหลวงปู่หลิวนะผม นี่นะผมเป็นเต่าหลวงพ่อหลิวนะครับเลี่ยมกรอบพลาสติกเลนนูนมาแบบนี้นะผมสวยๆเลยนะครับ รายการละห้าร้อยบาทนะผมทุกรายการเลยนะพี่จัดส่งให้ฟรีด้วยนะผมแต่ถ้าสะดวกโอนนะครับ สามารถโอนกันเข้ามาได้เลยนะครับมีเก็บเงินปลายทางนะพี่ ภาพเบอร์ภาพไม่ชัดยังไงนะผมก็แอดไลน์ดีนะครับเข้ามาขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะผมที่ไลน์ดีนะครับศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หกนะครับ แอดเข้ามานะผมขอภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับผม รายการนี้นะผมเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะพี่รายการที่ยี่สิบสามนะผมจะเป็นมีดหมอนะผมหลวงพ่อกวยนะพี่ เป็นมีดหลวงพ่อกวยนะผมด้ามแกะนะผมด้ามแกะสลักมาแบบนี้นะผมสวยงามเลยนะครับรายการนี้นะครับ นี่นะผมลักษณะใบมีดก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม เก่าๆสวยๆนะผมแบบนี้นะครับรายการที่ยี่สิบสามนะครับนี่นะครับ ด้ามแกะมาเป็นประมาณนี้เลยนะพี่นี่นะครับผม เป็นรูปพญานาคนะผมด้ามด้ามนี้นะครับผม นี่นะครับ ฝักก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะผมเป็นมีดหมอหลวงพ่อกวยนะพี่รายการนี้นะผมรายการที่ยี่สิบสามนะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่ยี่สิบสี่เลยนะพี่ รายการที่ยี่สิบสี่นะผมก็จะเป็นมีดหมอหลวงพ่อกวยเช่นเดียวกันนะผมแต่ด้ามนะผม ด้ามแกะสลักนะคนละอย่างนะพี่ นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม อันนี้น่าจะแกะสลักเป็นรูปพระพิฆเนศนะพี่นี่นะครับผมด้ามนี้นะครับน่าจะแกะสลักเป็นรูปพระพิฆเนศนะครับ นี่นะครับผม เป็นประมาณนี้เลยนะครับรายการที่ยี่สิบสี่นะครับลักษณะใบก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม นี่นะครับลักษณะใบนะผมของรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ ฝักก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะพี่ นี่นะครับ ฝักก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม นี่นะครับผมรายการที่ยี่สิบสี่นะครับรายการนี้นะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่ยี่สิบห้านะครับ รายการที่ยี่สิบห้านะผมจะเป็นพระตีกายนะพี่ นี่นะผมจะเป็นพระตีกายนะผมเก่าๆนะผมสวยๆนะครับ ฉ่ำๆแบบนี้เลยนะผมรายการที่ยี่สิบห้านะครับ นี่นะผม นี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะผมรายการที่ยี่สิบห้านะครับ สำหรับใครนะผมที่ชอบนะผมหรือสนใจนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะผมที่ช่องทางนี้เลยนะครับช่องพระลึกลับราคาถูกนะผมแอดไลน์ดีนะครับศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หกนะครับหรือจะสแกน คิว อาร์ Code มาได้เลยนะผมเบอร์โทรเร่งด่วนนะผมเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก เช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ